สวัสดีครับ พบกับผม Marnpinันนะครับ กับ Channel MarnpinSchool ใน YouTube ครับ วันนี้ก็พูดถึง เรื่องราวการเรียนภาษานะครับ เป็นเรื่อง เทคนิคและวิธีการเรียนภาษา ของบ้านเราเนี่ย ให้ความสำคัญน้อยมากครับกับวิธีการเรียน นะครับ หรือว่าเทคนิคหัวใจสำคัญของการศึกษาภาษาต่างประเทศ อย่างเราพูดถึงเรียนภาษาอะไรอ่ะเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรนะครับ แต่ว่าเราไม่มี ข้อมูลไม่มีอะไรที่มาเป็นแบบว่า เราจะควรวิธีวิธีอะไรที่จะเรียนภาษานั้นๆเนี่ยแต่ละภาษาให้ได้ดีที่สุด นั้นหลักสูตรที่มาก็กลายเป็นแบบว่าเราเรียนนะครับก็เรียนกันไปแต่ไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไรนะครับ ก็คืออย่างแรกเราต้องถามว่าหนึ่งเรียนภาษาอะไรสอง คนที่เรียนเนี่ย เขาจะได้อะไรจากตรงนั้นการเรียนภาษานั้น ไม่ใช่แค่มองว่าแค่จบหลักสูตรอ่ะจบม ห้าได้มีความรู้เท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างนี้ ต้องมองด้วยว่าต่อไปเขาใช้ต่อยังไงนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าใช้วิธีอะไรที่เรียนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งตรงนี้สำคัญ เพราะอย่างแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าการเรียนภาษาเนี่ยวิธีการนั่งเรียนพร้อมกันในคลาส เป็นวิธีที่ดีที่สุด อันนี้เป็นข้อแรกเลย ผมคิดว่าการเรียนภาษาเนี่ย โดยเฉพาะในคลาสใหญ่เนี่ย มันเหมาะกับงานบางอย่างเท่านั้น และมันสะดวกกับคนสอนก็คือสอนทีเดียวมันง่ายครับนะฮะ ก็คือถ้าครูเขาจะสอนได้เนี่ยก็ทำได้นะครับแต่ครูจะต้องเก่งมาก แล้วการเรียนภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับการเรียนคนเดียว มากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของผมก็คือว่า เน้นการศึกษาภาษาด้วยตนเอง อันนี้ต้อง ต้องเข้าใจเลยว่านี่คือเรื่องสำคัญ นะ ไม่ใช่ว่า คุณไปเรียนต้องไปลงคอร์สเรียนในคลาสตลอดเวลา คนไทยจะติดคำว่า เรียนภาษาคือต้องลงคอร์ส เรียนในคลาสเรียนในชั้นเรียน ไม่ใช่ เรียนภาษาวิธีที่ดีที่สุดคือเรียนด้วยตัวเอง จะไปลงคอร์ส เข้าคลาสเสริมอันนั้นทำได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า ถ้าจะรุดหน้าในการเรียนภาษาต่างประเทศผมบอกนะครับเคล็ดลับ เลยก็คือว่า คุณจะต้องเรียนด้วยตัวเอง ซื้อหนังสือมาเองเปิด YouTube เดี๋ยวนี้มี YouTube ให้ดูมากมายนะครับ ดูข้อมูลสนทนาฟังเอง นั่นเองทำทุกอย่างเอง การศึกษาด้วยตัวเองคือการเรียนภาษาที่ดีที่สุด เพราะว่ามันเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดในตัวเราเอง ไม่ใช่เกิดขึ้นพร้อมกับคนอื่น ความเข้าใจศัพท์เราไม่เกิดขึ้นพร้อมกับคนอีก สามสิบ คนในชั้น เป็นไปไม่ได้ คุณลองนึกย้อนกลับไปตอนที่คุณเรียนดู สภาพเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า สอนพร้อมกัน สมาธิก็ไม่มีนะครูก็ตวาดว้าวว้าวว้าวเสร็จแล้วก็มีเด็กบางคนแค่ สามสี่ คนในห้องที่ตอบได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้นการเรียนในคลาสเนี่ยไม่ได้ประโยชน์เสมอไป บางคนผิดหวังจากคลาสของหลักสูตรในของกระทรวงนะครับ ตอนที่เรียนปกติ ก็ไปเรียนเพิ่มเติมไปติวไปอะไรต่ออะไร แล้วก็ผิดหวังต่อไปเรื่อยๆนะการติวภาษาเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์ในการที่ว่าทำข้อสอบ หรือสอบเข้ามหาลัยสอบอะไรอย่างนั้นได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ประกันเรื่องการใช้ในชีวิตจริงนะครับ มันมีการประยุกต์ที่มากมายกว่านั้น เราเรียนด้วยตัวเอง เรารู้ว่าเราต้องการอะไร อย่างเช่นเราชอบตกปลา เราก็สนใจอยากจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับตกปลา เกี่ยวกับเบ็ดปลอม เกี่ยวกับอะไรเยอะแยะไปที่เกี่ยวกับการตกปลา เราก็ต้องรู้ศัพท์เกี่ยวกับตกปลา ซึ่งมันไม่มีหลักสูตรที่ไหนสอน คุณก็ต้องเรียนรู้เองนะ แล้วเรียนรู้เอง แล้วสุดท้ายเราก็จะอ่านหนังสือที่เป็นเทคภาษาอังกฤษได้ คุยกับฝรั่งที่พูดเรื่องตกปลารู้เรื่องได้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหม แต่ละคนความคิดต้องความต้องการไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากย้ำเรื่องหนึ่งก็คือว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเองสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด การเรียนภาษาคือการเรียนด้วยตัวเองครับผม การเรียนในคลาสในชั้นเรียนเป็นส่วนเสริม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel MarnpinSchool นะครับ ติดตามคลิปอื่นๆได้ผมมีสอนภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม เป็นภาษาระดับการเดินทางครับผมส่วนถ้าเรื่องเที่ยวเรื่องเดินทางจริงไปที่ Channel Feel Thai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I ครับ สวัสดีครับ